นะคะ แต่ว่าประวัติอาจจะไม่ชัดเจนว่าแพ้ไม่แพ้หรือไม่ชัดเจนว่าแพ้อาหารอะไร ตรวจเบื้องต้นมาแล้วพบว่าไม่เจออะไรเลยก็ได้ แต่ยังรู้สึกว่าอาหารน่าจะเป็นสาเหตุอยู่ ซึ่งการตรวจเชิงลึกของเรานะคะ ก็จะทำให้ทราบครอบคลุมชนิดถึงอาหารทั้งหมดมากกว่า 150 รายการเลยค่ะ แล้วก็คนไข้อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เหมาะสำหรับการตรวจเชิงลึกนะคะ ก็คือคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังนะคะ อาจจะเป็นผื่นคันเป็นหายหาสาเหตุไม่ได้นะคะ แล้วเราก็ลองรักษาให้ยาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ รวมถึงเราอาจจะลองเลี่ยงนู่นเลี่ยงนี่แล้วก็ไม่ดีขึ้น ซึ่งจริงๆในคนไข้กลุ่มนี้อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับอาหารก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นก็ได้งั้นในคนที่เป็นผื่นแพ้ผิวหนังเป็นหายๆที่ไม่ทราบว่าแพ้อะไรการตรวจเชิงลึกที่ทราบถึงประมาณ 300 รายการเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราปรับการรักษาได้ดีขึ้น แล้วก็ให้ยาได้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ และคนไข้อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือคนไข้โรคหืดที่รักษายากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ โดยให้ยาธรรมดาแล้วไม่ดีขึ้น เพราะปัจจุบันการรักษาโรครักษายากเนี่ยเราจะเน้นไปสู่จุดที่เลือกใช้ยาให้เหมาะกับคนไข้ โดยเราใช้ยามุ่งเป้าอะค่ะหรือเรียกว่าไบโอโลจิก ซึ่งการเลือกใช้ยามุ่งเป้าเนี่ยเราก็จะต้องเลือกประเภทคนไข้ให้เหมาะว่าคนไข้คนนี้ตอบสนองต่อยาตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งการได้ข้อมูลจากตรวจเชิงลึกเนี่ยจะทำให้เราเลือกยาได้ถูกต้อง แล้วก็เลือกยาให้เหมาะสมกับคนไข้